วันนี้ปล่อยให้เขามาวิ่งเล่นในบ้านค่ะ นานมากที่ไม่ได้วิ่งเล่นในบ้านเลยไอ้ลุงเดินไม่เป็น เอาพี่เมฆพี่หมอกเอา มันไม่ยอมมานะคะ <laughs> อยู่ร้อง ส่วนตะวันก็ยังอยู่มุมเดิมอยู่นะคะไม่ยอมไปตรงอื่นเลยคืออยู่แต่ในครัวไม่ยอมออกมาข้างนอก อยู่แต่ตรงเนี้ย ตั้งแต่เล็กจนโตค่ะไม่ยอมออกไป เขาก็อยากเข้ามานะแต่ว่าไม่เล่นกับใครไม่กล้าเล่นกับใคร ไอ้ลุงย่องขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะปอปื๊ดไม่รู้แอบอยู่ไหนบ้านแม่อ้อมรกมากเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพวกอาหารล้วนๆ <laughs> เยอะ เยอะมาก ปื๊ดอยู่ไหนเนี่ยปื๊ดแอบอยู่ไหนไม่รู้ของในบ้านก็เยอะเยอะไปหมดข้าวของ หญ้ากระต่ายนะคะนี่หญ้ากระต่ายอยู่นี่2ถุง นะคะมุมนี้ก็คือมุมอาหาร มุมอาหารนะคะขี้เลื่อย <laughs> คือเยอะมาก ข้างล่างก็จะเป็นอาหารเปียกนะคะนี่อาหารเปียกอาหารพี่ฝนอาหารโอ้สารพัด นี่ก็ทรายอยู่ตรงนี้ค่ะทราย วานหนูไม่ออกไปข้างนอกเหรอลูก ไม่ออกไปละคะ ไอ้ลุงลงมาแล้วเดินแทบไม่เป็น อยู่ห้องน้ำค่ะอยู่ห้องน้ำ หางฟูแล้วไอ้รู้ไม่ตีตะวันแล้วนะคะไม่ไปตีตะวันแล้วแต่ตะวันก็ไม่ยอม ตะวันก็ยังกลัวอยู่ <laughs> ปื๊ดเอ้ยอยู่ไหนเนี่ยลูก ปื๊ดหน้าหงิกหน้างอมาหลายวันแล้วค่ะคือหน้างอมากงอแบบโกรธแม่ว่าแม่ไม่ปล่อยเลยมันไม่ปล่อยมันปล่อยไปยืนลงกับพื้นไม่ได้ไงแม่อ้อมไม่ให้ลงพื้นเลยอ่ะ แล้วเนี่ยพยายามเคลียร์ตัวเองนะคะวันนี้เพื่อให้ว่างแล้วก็ได้ปล่อยลูกวิ่งบ้างเนี้ย คือพยายามเคลียร์ตัวเองอ่ะ ปื๊ดอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ลุงเห็นปื๊ดไหม ในนี้ไม่มีอยู่ไหนเนี่ยหรือข้างบนอ๋อนู่นอยู่นู่น ตัวดำอยู่นู่นค่ะ อ้าวโมซะอย่างนั้น ปื๊ดเอ้ย โอ้โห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 ขึ้นไปแล้วค่ะ หนูหน้าหงิกหน้างอไม่ได้นะลูกเข้าใจไหมคะมันสกปรก เข้าใจไหมลูก ดูความอ้วนของมันนี่ค่ะ นี่ดูความอ้วนของมัน ฮะบอกแม่สิ จะโกรธแม่ทำไมฮะลูก มันสกปรกครับ รักที่รักจริงๆรักที่สุดในโลกเลย รักจริงๆรักที่สุดในโลกรักที่สุดในโลกเลยรักที่สุดในโลก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ นะ คนอื่นเขาไปวิ่งกันอ่ะทำไมหนูไม่วิ่งอ่ะหนูดูหน้าหนูดิหนูไม่โตดลูกหนูไม่โตดโตดไทยละปักจูแม่กดใครปักจูแม่กดใครปักจูแม่กดใครลูกหึ ปักจูแม่กดใครหึ ดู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 นี่ค่ะดูดู อ่ะโอ้รักเออรักรักรักเออ รักที่สุดเลยรักเลยรัก รักเลยรักเลยรักที่รักรักเนาะ อย่างนายหอม ยักเลยยักที่สุด ยักที่สุดเลยที่ยักดิโอ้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 เฮ้ยชกแม่ ใครเกินมันไหม ยักที่สุดในโลกเลยจริงๆ อ่ะเปิดเที่ยวใหญ่เหรอ นะเออนะโอ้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  มองแม่มองแม่มอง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 แม่มองแม่ว่าแม่รักโอ้มองแม่ว่าแม่รักเขี้ยวใหญ่โอ้ยเขี้ยวใหญ่ลูกเขี้ยวใหญ่เขี้ยวใหญ่โอ้ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ใครเกินมานั่ง ดูสบายใจเห็นไหมสบายใจไหมคะดูทำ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  จะลงได้ยังไง2 นาทีเลย <laughs> ดูเขี้ยวดูเขี้ยวดิคะดูเขี้ยวใหญ่ไหม อ่ะไป ไปวิ่งเล่นกับน้อง <laughs> ต้องการแค่นี้ค่ะต้องการแค่นี้สิ่งที่ต้องการคือแค่นี้และดูคนอื่นเขานู่นไปเล่นในกระบังไปเล่นในนู่นในนี่ดูดูสิคะดูดู <laughs> พันพวนนัวเนียกับแม่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรักรักค่ะรักโอ้โอ้ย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 ตายแล้วรักรักแม่เนี่ยรักแม่โอ้ยลูกรักแม่ดูเห็นไหมคะนี่เห็นไหม รักแม่ที่สุดโอ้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 ยรักแม่รักแม่ที่สุด เฮ้ยรักที่สุดเลย รักที่สุดเลยใช่ไหมรักแม่ที่สุดเลยเหรอ โอ้ต้องการให้แม่กอดต้องการให้แม่หอมคือเรื่องของเรื่องคือที่โกรธก็คือแบบนี้ โกรธก็คือที่แม่ไม่กอดไม่หอมเลยหลายวันแล้วเหรออย่างนั้นหรือหาปะปื๊ด โอ้ยตายแล้วลูกชายฉัน ลูกชายฉันนั่นเหรอฮะ พี่เขาไปเล่นกันไหนแล้วเนี่ย ฮะเขาไปเล่นกันไหนแล้ว เดี๋ยวแม่อ้อมว่าจะไปหลังจากที่ปล่อยพวกนี้วิ่งเล่นสักพักหนึ่งอ่ะแม่อ้อมจะไปบ้านพี่หนึ่งซะหน่อยพอดีแกไปต่างจังหวัด3 วันน่ะนะคะแล้วทีเนี้ยแกก็ทิ้งกุญแจแต่แกไม่พูดอะไรหรอกแกก็ทิ้งกุญแจไว้ให้แม่อ้อมอย่างเงี้ยไม่ต้องเลียเท้าแม่ลูกไม่ต้องเลียเท้าแม่ครับลูกชายไม่ใช่วันแม่นะลูกมันไม่ใช่วันแม่ลูกไม่ต้องเลียเท้าแม่หรอกมันไม่ใช่วันแม่เข้าใจไหม <laughs> มันไม่ใช่วันแม่ พี่ม็อก เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะไปดู สักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันก็เมื่อเขาไปเมื่อวานนี้มั้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะกลับหรือไงอ่ะแล้วแม่อ้อมก็จะว่าเดี๋ยวไปดูความเรียบร้อยหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยว อีกสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะปล่อยให้พวกนี้วิ่งก่อน ดึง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  อายุมันก็ไม่ตีตะวันนะ อ่ะแม่ลงมาอ่ะแม่ลงมาละแม่ลงมาหาปะปื๊ดละแม่ลงมานอนกับปะปื๊ดละแม่ลงมานอนแล้วไงล่ะแม่ลงมานอนแล้วไงล่ะปะโถพอแม่ลงมาก็ไม่เอาจะเลียขาแม่มันไม่ได้นะลูกพี่หมอก เริ่มมีอารมณ์เล่นละตอนแรกไม่มีอารมณ์เล่นมันรู้มากเกินไปไหมคะ เข้ามาตอนแรกไม่มีอารมณ์เล่นอะไรเลยนี่พอแม่กอดพอแม่หอมแล้วไปวิ่งเล่นแล้วเอากับมันสิ เอาดูสิคะ เอากับลูก ฟ้าหา ฟ้าหา <laughs> นี่คนหนึ่งร้องทั้งวัน ต้องโดนไม้อะเนี่ย หน้าหงิกหน้างอเลยลูกฮะ เป็นผู้ใหญ่แล้วเหรอเป็นผู้ใหญ่แล้วเหรอไม่อยากเล่นแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วพี่เมฆ พี่เมฆพี่หมอกยังซนอยู่เลยหนูเป็นอายุน้อยกว่าเขานะลูกพี่เมฆพี่หมอกเขายังซนอยู่เลยดูดิ หนูเป็นน้องเขานะลูกหนูทำตัวเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้นะครับลูก ทำตัวเป็นผู้ใหญ่เรียบร้อยเกินฮะ ข้างนอกมันออกไปวิ่งไม่ได้ลูกแม่ไม่ปล่อยหนูแม่กลัวพื้นมันไม่สะอาด แล้วหนูก็มานอน เลียเท้าเลียอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ปลอดภัยลูกไม่เอาเข้าใจไหมครับคุณลูกชายเข้าใจไหมครับลูกโอ้ตายแล้ว ลูกแม่เซนซิทีฟมากเหลือเกินโอ้ยดูหูดูหูโอ้ยตายแล้ว <laughs> ทำไมไม่เล่นกับเขาล่ะลูกฮะ เข้ามาแค่สำรวจแค่นั้นแหละค่ะเข้ามาสำรวจกันน้องฟ้าอย่าได้มาหล่นโคมคามลงมาหรอก ทำห้องกระต่ายยังไม่เสร็จเลยค่ะแค่เช็ดให้เฉยๆแล้วก็ให้ย่าไป ไม่คึกคักเลยนะ ป้าปื๊ดไม่คึกคักเลยไอ้ลุงก็ไม่ตีตะวันละปล่อยตะวันอยู่นู่นคนเดียวไปแอบดูตะวัน ไม้เนี่ยนะคะไอ้ไม้อันเนี้ยคุณเอกสิทธิ์ให้แม่อ้อมมาชาติหนึ่งแล้วนะ <laughs> เนี่ยแล้วแม่อ้อมก็พยายามไปหาซื้อแบบเนี้ยมันหาไม่มีไงแล้วแบบยาวๆแบบเนี้ยมันไม่มีแม่อ้อมก็พยายามไปหาซื้ออันใหม่นะมันหาไม่ได้คุณเอกสิทธิ์ให้แม่อ้อมมา2 ครั้งพังไปแล้วอันเนื้อนี่อันที่2เนี่ยก็ยังอยู่ถึงป่านนี้เนี่ยนานมากแล้วนะคะตั้งแต่ไอ้พวกนี้ยังเล็กๆอยู่อ่ะ ก็คือเราเล่นคนเดียวไง <laughs> หาซื้อไปหาซื้อแล้วอ่ะมันไม่มีอ่ะก็พยายามดูใน Lazada นะว่าจะสั่งแต่มันก็ยังหาแบบมันไม่เหมือนน่ะก็เลยไม่ได้ซื้อเนี่ย นานมากแล้วค่ะ ปื๊ด ดูพี่หมอกสิลูกพี่หมอกเขาอ่ะเขาอายุตั้ง3 ขวบแล้วนะลูก เขาอายุ3 ขวบแล้วนะลูก หมอกฮาร์ป ดูตัวเอาค่ะดูตัวเอาว่าใครใหญ่กว่ากันดูเอาค่ะ ปื๊ดใหญ่กว่าหมอกแล้วอ่ะคิดดูแล้วกัน ลุงก็สำรวจจ้าง มันไม่ตีวันแล้วแม่อ้อมก็ไม่ห่วงแต่ตะวันไม่ยอมออกมาเลย <laughs> มันไม่ตีเลยนะแต่ตะวันไม่ออกมา หล่อจริงๆหล่อทั้งสองคนเลยเนี่ย ไม่มีใครเกินลูกแม่เลยเรื่องความหล่อเนี่ย อายุ ดูหุ่นมันนะแม่มันชัดๆเลยค่ะแม่มันนี่ก็ร้องก้องแกงเรื่องกินก็ปัญหาเยอะแม่มันเนี่ยพูดถึงนะคะไอ้ดำท้ายซอยมันหายไปไหนไม่รู้นะแม่อ้อมก็ให้มันกินยาล่าสุดก็คือคลิปล่าสุดที่เห็นว่าให้กินเยอะๆนั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นมันก็หายไปเลยแม่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปแอบตายตรงไหนหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ไปถามคนในซอยนะคะว่าเห็นแมวสีดำไหมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ไปถามนะคะว่าแต่ว่าเมื่อวานคุยกับเพื่อนนะเพื่อนบอกว่าบางทีอ่ะ แมวอ่ะมันจะไปแอบตายมันจะไม่มาตายให้เราเห็น เขาบอกแบบนี้นะแม่อ้อมก็ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็พยายามหานะหาไม่เจอ เอาอาหารมาตั้งแล้วอะไรก็แล้วนะคะก็ถามเพื่อนบ้านใกล้ๆแหละเขาก็ไม่เห็นแต่เพื่อนที่บ้านเพื่อนบ้านไกลๆอ่ะแม่อ้อมยังไม่ได้ไปถามค่ะก็เลยไม่รู้ แม่ว่ามันคงไปแอบตายตรงไหนสักที่นึงละค่ะ